แม่ลูก ป๊าด <laughs> ป๊าด เก็บเอาแม่ลูก เก็บเร็วๆ เก็บ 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 เฮา <laughs> เอาให้เขาเจ้าเบิ่งกันดู โอ้ โซ โซ โอ้ เก็บเห็ด เก็บเห็ดเลยแม่ เอาใส่ตะกร้า เต็มอยู่ เก็บเอากัน ลูกข่อยว่าอยู่ข้างในป้าด พี่น้องจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวเดือนสิพาไปเก็บเห็ดผึ้งหวาน <laughs> ผึ้งหวานขึ้นนำหมู่บ้านจ้ะพี่น้องจ้า ขึ้นนำต้นสนในหมู่บ้านจ้ะพี่น้องจ้า สาวเดือนกับลูกสิพาไปเก็บค่ะพี่น้อง เก็บมาแล้วสองมื้อที่แล้วค่ะ มันขึ้นอีก บัดทีนี้ถืกฝนมาจ้า <laughs> คนน้อยถือตะกร้าไปแล้วค่ะ เดี๋ยวสาวเดือนสิพาไปจ้ะพี่น้องจ้า พาไปเบิ่งว่ามันอยู่หม่องใดจ้ะ นั่นจ้ะ ต้นสนต้นนั้นจ้ะ <laughs> ไปจ้ะ ไปเบิ่ง นี่จ้ะ ต้นสนนั่นสิจ้ะ <laughs> เก็บไว้แม่ลูก ป๊าด <laughs> ป๊าด เก็บไว้แม่ลูก เก็บเร็วๆ เก็บ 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 เฮา <laughs> เอาให้เขาเจ้าเบิ่งกันดู โอ้ โซ โซ โอ้ เก็บเห็ด เก็บเห็ดเลยแม่ เอาใส่ตะกร้า <laughs> เอาเก็บ เก็บมัน เก็บเห็ดอัน มีโฮมสนนี่พี่น้อง มันขึ้นทุกปีแล้วจ้านี่ อันเห็ดผึ้งเนยค่ะพี่น้องจ้า ดอกงามๆเลยกับคนน้อย <laughs> นี่ค่ะ จะเป็นจังซี่ค่ะ ฟองน้ำ หัวจะลื่นๆค่ะพี่น้อง กำสาละ นี่ เห็นไหม เอาเด็ดเอา เอ้ย เก่ง ไปเอา ไปเอาตัว พุ่นจ้ะ ไปทางพี่ลูก มันน้อยอยู่ เอาไว้ก่อน ย่างดีๆแล้วเมือนเด้อ ป๊าด พี่น้อง พี่มาเอาสองดอก พี่ พี่ ดอกหนึ่ง พูนพี่น้อง <laughs> เอามา เอามา เอา หยิบเอา เอา หยิบเอา เร็วเร็วเร็ว เด็ดเอา เด็ดเอาเมียน่ะ เอา หยิบเอา หยิบเอา นั่งลง เด็ดเอา อ่ะ อ่ะ คือว่าได้บ่ลูก บ่ได้ โอ้ย ดึงบ่เอา ดึงบ่ได้วะ นี่เด้ล่ะ พี่น้องจ้า พุ่นน่ะ ป๊าด ดอกบักงามเลยจ้ะ อันสาวเดือนมันก็มาเก็บเอาเทื่อหนึ่งล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ พี่ละลูกละ สองดอกนี่เด้อลูก นี่ มาเก็บเอามัน เก็บเอา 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 ดึงแฮง ดึงแฮง หนู ดึงบ่ได้จ่อย <laughs> เก็บมันสิแม่ลูกละ เด้ เออ นั่นนะ เก่ง ไปเอา ไปเอาอีก พวกนั้นพี่น้องละ หลายหลายพี่น้องละ พุ่นนะ <laughs> มันถืกฝนไหมพี่น้อง <laughs> ป๊าด เที่ยวก่อนมาเอาบ่หลายจ้ะ เอาเด็ดเอา เด็ดเอา ไอ้ยะ บ่ขึ้นบ่ลูก คนน้อยเด็ดบ่ขึ้นพี่น้องจ้ะ พุ่นข้างหลังอีหลาพุ่นอีก ขึ้นทุกปีจ้ะหม่องนี้ สาวเดือนมาเอาทุกปีจ้ะ เห็ดผึ้งเนยแซ่บแซ่บพี่น้อง ก้อยก็แซ่บ มันจะลื่นๆ คือเห็ดเผิ้งขมจ้ะ โอ้ย หัวหักจ้อยบ่ลูก โอ้ย เอาไว้ซะ อันงามๆ นี่ มา มาพี่ พี่ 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 สองดอกพี่จ้ะ ป๊าด เบิ่งอันน้อยๆ มันพี่น้องละ ข้อยสิเอามันใหญ่จ้ะ ดูนะ อันน้อยๆ มัน เอาดอกนั้นลูก โอ้ ระวังเหยียบมันเด้อ สิตายเลย <laughs> ลูกข้อยเอาบ่ขึ้นพี่น้อง เฮ็ดจั่งซี้แม่ลูกอะ เอามือแงะขึ้นสิแม่ลูกอะ นี่ เห็นบ่ หั่น เอาดอกนี่ นี่เอาขามันนี่ เออ <laughs> เด็ดบ่ขึ้น อุ้ย อันนี้ดอกน้อยอยู่ลูก อันนี้เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว
อันนี้
นี่มาเอาพี่เด้อ อันนั้นบ่แม่นเด้ลูก เห็ดหยังบุ เออ โอ้ย คอหักอีกแล้วลูก <laughs> มันมึนๆ ลูก โอ้ ใกล้เต็มตะกร้าแล้ว พุ้นไปเอาพุ้นละ ป๊าด ขึ้นหลายแท้เนี่ย <laughs> เก็บเห็ดซอยแม่ อุ้ย หักบ่ล่ะลูก เอามาแม่หันดอกมันน่ะ
มันมึน
ไอ้มันมึน บ่ต้องจับดอก สกปรก แม่จับเอง เห็ดอันนี้มันมึนเด้อพี่น้องจ๋า ถืกฝนแฮงมึนเด้พี่น้องนี่ <laughs> ป๊าด สิเต็มตะกร้าแล้วพี่น้อง พุ้นข้างนอกพุ้นละ อันอยู่เฮือนเขาเจ้าเด้พี่น้อง ฟ้าวเก็บก่อน อยู่คอนโดนะจ๊ะ ไปเอาออกไปเบิ่งข้างนอกไปลูกไป ออกไปเบิ่งเนาะ ป๊าด ดอกนี่นะ ดอกน้อยเต็มอยู่จ้ะ พี่แม่ลูกมาเอาแน่นี่ ละ ไปเด็ดเอาแม่ลูก เก่ง ป๊าด คือหลายแต่พี่น้อง เห็ดอันนี้มันมักอันขึ้นนำหมู่บ้านนี่แหละจ้ะ <laughs> สาวเดือนเห็นแต่ในหมู่บ้าน ในป่าบ่เห็นเด้พี่น้อง เก็บเอาไหมลูก เออ นั่นดิ เก่ง อุ้ย เก่งแท้วะ เจ้าอีแม่เก็บเห็ด เอาอีก เอาอีก ดอกน้อยๆ เต็มเลยอะ เฒ่าแล้วบ่นี่ เฒ่าแล้ว ฮะ เต็มเลยพี่น้อง เต็มตะกร้าแล้ว <laughs> ไป เฮาไปเอาข้างนอกพุ้นปะ พี่น้อง เขาเจ้าเหยียบมันล่ะ ป๊าด คนเหยียบหรืออีหยังบ่
คนเหยียบ
เต็มอยู่ แม่ถ่ายรูปก่อน ป๊าด เลือกเอาแต่อันดีๆ <laughs> ลูกข่อยว่าอยู่ข้างในป๊าดเลย เออ พี่น้อง มันเฒ่าแล้วจ้ะ สาวเดือนบ่ได้มาเบิ่ง อีหล่าเขาไปเอาไปนะ เห็นไป พุ้นพี่น้องละ ลูกข่อยว่าป๊าดเลยพี่น้องละ พุ้นน่ะแม่นเบิดเลยจ้ะ <laughs> พุ้นน่ะ <laughs> พุ้นพี่น้องล่ะ อยู่ใต้ฮ่มสนใหญ่ เข้าไปเอาไป ป๊าด พี่น้องจ๋า เบิ่งนี่ พุ้นน่ะ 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 ป๊าด แม่นเบิดเลยค่ะ เก็บไหมลูก เอาดอก โอ้ย ดอกอ่อนๆอยู่ เอาดอกใหญ่ๆลูก เอาดอกใหญ่ๆ ฮะ เอาดอกใหญ่ๆ นี่ นี่ เอานี่ เออ อันนั้นมันน้อยอยู่ เอาไว้จัง เอาขี้ดินออกในแม่ลูกเอ้ย พอแล้ว พอแล้ว โน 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 อันมันดอกน้อยอยู่ลูก ไปเอาดอกใหญ่พุ้นปะ พี่น้องล่ะ <laughs> เนาะ อีหลานล่ะ อีหลานล่ะ มันมีคนใหม่ไหมลูก เอานั่นไปเอาอันนั้น อันนั้นไปเลยไป <laughs> อุ้ย คือเด็ดเอาแต่ดอกหั่น ขามันบ่ออกบ่ลูก เอามาทำไม <laughs> หยิบมาเลย หยิบมาเลย ไปเด็ดมาไป โอ้ เก็บเห็ดก็บ่เป็นเลย <laughs> ขาหักเบิด เนาะ พุ้นน่ะ ป๊าด พี่น้องละ ละ ละ ป๊าด ละพุ้น ข่อยมาเอาทุกปีจ้ะ <laughs> ดอกใหญ่โพดใหญ่โพ กินได้แซ่บพร้อมพี่น้อง เห็ดผึ้งเนยค่ะ เห็ดผึ้งเนยทอง สีทอง ใกล้เต็มตะกร้าแล้ว ดอกน้อยก็เต็ม เวลาไปเหยียบดอกน้อยมันเฮ็ดหยังหั่นลูก โอ้ย มันใหญ่ตัว เนี่ย พุ้นน่ะสิเต็มตะกร้าแล้ว เห็นบ่พุ้น อ้าย เหยียบอันเห็ด ลูกสาวนี่ พี่มาเอาพี่ เพิ่นเด็ดออกแล้วเพิ่นบ่เอา พี่น่ะ พี่น้องเป็นโคนอยู่ พุ้นน่ะ เป็นเงา ป๊าด เบิ่งเสื้อมันค่ะ เสื้อมันค่ะ แม่เอาเสื้อมันไว้ก่อน เสื้อมันขึ้นมานู่น มีอีกไหม หมดยัง ดอกน้อยเต็มอยู่ จังมาเอาเฮา ป๊าด พี่น้องละ พุ้นน่ะ เต็มตะกร้าแล้วพุ้น เต็มตะกร้าแล้ว <laughs> เต็มตะกร้าแล้ว หลายจ้ะ ยังบ่เบิด ดอกน้อยมันก็หลายจ้ะ เอาไปก้อยแซ่บแซ่บพี่น้อง หยิบไหมลูก นั่นไหมลูกอะ เหยียบเห็ดจ้ะลูกข่อย อันไหมลูก หยิบเอาเร็ว เก่ง เอาใส่ตะกร้าเลยนะ โอ้ เก่งเก่ง สองดอก เอาสองดอกใหญ่ๆนี่ลูก หยิบเอา เออ เก่งค่ะ เก่งจังเลยล่ะ เอาเหยียบเห็ดแล้ว อย่าเหยียบมันให้มันใหญ่ได้ไหมล่ะ เก็บเอา แม่เก็บบ่ เต็มแล้ว เต็มแล้ว พวกน้อยพี่น้องก็บ่ต้องไปเข้าป่าก็ได้เห็ดเต็มตะกร้าแล้ว <laughs> เห็ดผึ้งเนยดอกงามๆ พี่น้องจ้า มื้อนี้พาคนน้อยมาเก็บผึ้ง <laughs> เด็ดจังซี่ลูกล่ะ เก็บผึ้งเนยพี่น้อง จะเอาไปก้อยค่ะ ค่ะ ผึ้งเนยจะเป็นเหนียวๆ เป็นยางค่ะ เห็ดชนิดนี้ นี่ค่ะ จะหุ้มจังซี่ค่ะ ไปค่ะ เห็นหลายดอกอยู่พี่น้อง หม่องเก่ามันเคยออกค่ะ ตรงนี้มันเป็นต้นสนนะจ๊ะ แต่ว่าอยู่อพาร์ตเมนต์เขาเจ้า <laughs> ถือเอาแว่นตาแล้วลูก กำลังขึ้นค่ะ มีอันนึง เออ โอเค เอ้ย ไหน แม่เบิ่งกระโดด เอ้ย มา มาอีแม่ พี่สองดอกพี่ละ นี่เอาดอกใหญ่ๆนี่ลูก เอาดอกใหญ่ๆนี่ เด็ดจังซี่ เออ เอาเหง้าๆมันได้ไหมล่ะ เอาไหม เด็ดเหง้ามันนี่ หมออย่าไปเอาดอกน้อยแม่น เอาดอกใหญ่นี่แม่ลูก นี่แม่นี่ เด้ เก่ง อุ้ย หล่นแล้ว <laughs> สี่ดอกแล้วพี่น้อง จะไปก้อยแซ่บ เอาเลยลูก นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เออ หยิบโคนๆมันซั่นล่ะ อุ้ย เก่ง อันนั้นไปเอาเร็ว นั่นไปเอาหุ่นดอกหนึ่งหน่อยๆ ไม่เอา ไม่เอานะ ให้มันใหญ่ก่อนเนาะ ให้มันใหญ่ก่อน ให้มันใหญ่ ไข่น้อยเต็มเลยพี่น้องล่ะ เอาไหม แต่เอาไหม ไข่น้อยเต็มเลย พี่มาเอา พี่หล่ามา พี่ มา ล่ามันเนี่ยหยิบให้แม่แน่เร็ว หยิบเอา เด็ดเอา เด็ดเห็ดเร็วมาให้แม่แน่ เด็ดโคนๆมันเด้อ ระวังหัก เก่ง <laughs> ก็หน่อยซอยแม่เก็บเห็ด อันนี้ขึ้นนำบ้านคนพี่น้อง น้องสามดอก เก่ง มา ได้พอก้อยแล้ว เอามา เด็ดมาอีกลูก เอาอย่าบังกล้องแม่แม่ล่ะ อุ้ยเนาะ บังกล้องเว้ย เก่ง โอ้ย เก่ง แม็กซี่ พี่น้อง สามดอกน้อยๆ แต่ฮักเลย <laughs> นี่ค่ะ เห็ดผึ้งเนยจะเป็นสิค่ะ แซ่บเลยพี่น้อง เอาไปก้อยนี่ สาวเดือนมาเก็บทุกปีค่ะหม่องนี่ ว้าย เห็ดแม่พัง ตาย <laughs> หักเบิดละลูกเอ้ย ผึ้งเนย เอาไปก้อย ไปเลย เอามาให้แม่ <laughs> เก่ง นี่ โอ้ ผู้ใดมาเหยียบเห็ด โอ้ย เอา เอา เด็ดเอา แล้วพี่น้องล่ะ คุณน่ะ คุณล่ะ เอาเด็ดเอาเร็ว เดี๋ยวไปรวมกัน นี่ <laughs> เหยียบไปใส่ลูก เก็บเอา เก็บเอา เออ เด็ดเอาติล่ะ โบ้ย อันน้อยติลูก เก็บเอาแล้วนี่ เนี่ยหนึ่ง คุยเอาวางไว้พี้ ไว้ นั่นอันหนึ่ง เอาเด็ดเอาเลย อุ้ย หักเบิดละเนี่ย ได้เอาจ้ำๆ จ้ะลูก จังซี่แหม โอ้ย เฮ็ดเห็ดก็บ่เป็นลูกสาว นี่ เอาถุงมาใส่ อู้ ได้หลายแล้ว เอาไว้แต่ไปก้อย
ทำอะไรคะ
ทำอะไรคะ